รักและเรียนรู้จากธรรมชาติ ข้าพเจ้าเป็นคนที่มีนิสัยที่ว่า ข้าพเจ้าต้องรู้ทุกเรื่องในสิ่งที่ข้าพเจ้ามองเห็น ข้าพเจ้าไม่อาจมองผ่านบางสิ่งบางอย่างไป แบบผิวเผินได้ ข้าพเจ้าจะเริ่มต้นคิดว่า สงสัยจังว่าเขาลูกนั้นชื่ออะไร จะมีอะไรอยู่บนนั้นบ้างนะ ข้าพเจ้าต้องไปเห็นด้วยตาตนเอง ตอนที่ยังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าจะปีนขึ้นไปบนยอดเขาทุกลูกในรัศมีห้าไมล์จากบ้านของเรา ข้าพเจ้าไปทุกที่ บางทีข้ามเขาเหล่านั้นไปเสียอีก ด้วยเหตุนี้ เวลาที่ข้าพเจ้ามองดูภูเขาที่ตั้งตระหง่านรับแสงอรุณในยามเช้า ข้าพเจ้าจะจินตนาการภาพของสิ่งที่อยู่บนภูเขาลูกนั้นได้ และจ้องดูด้วยความรู้สึกสบายใจ ข้าพเจ้าไม่ชอบการมองไปยังที่ที่ข้าพเจ้าไม่รู้จัก ข้าพเจ้าต้องรู้จักทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าสามารถมองเห็นได้ และแม้แต่สิ่งที่อยู่ไกลพ้นออกไป มิเช่นนั้น จิตใจของข้าพเจ้าจะกระวนกระวายมากจนไม่อาจทนอยู่ได้ เวลาที่ข้าพเจ้าขึ้นไปบนภูเขา ข้าพเจ้าจะสัมผัสดอกไม้ทุกดอกและต้นไม้ทุกต้น ข้าพเจ้าไม่ได้พอใจเพียงแค่มองดูเฉยๆ ข้าพเจ้าแตะต้องดอกไม้เข้าไปสูดดมกลิ่น และแม้แต่จับใส่ปากเคี้ยวก็ยังมี ข้าพเจ้ามีความสุขกับการได้ดมกลิ่นหอม ได้สัมผัส และลิ้มรสชาติต่างๆ มากถึงขนาดที่ว่า ถ้าจะมีใครบอกให้ข้าพเจ้าจ่อจมูกไว้ที่พุ่มไม้ทั้งวัน ข้าพเจ้าก็ไม่รังเกียจ ข้าพเจ้ารักธรรมชาติมาก ขนาดที่ว่าทุกครั้งที่ออกจากบ้านไป ข้าพเจ้าสามารถเที่ยวเล่นไปตามภูเขาและท้องทุ่งได้ทั้งวัน จนลืมกลับบ้าน เวลาที่พี่สาวข้าพเจ้าขึ้นเขาไปเก็บผักป่า ข้าพเจ้าจะเป็นคนนำทางขึ้นไปบนภูเขาและเก็บผักเหล่านั้น ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณประสบการณ์นี้ มันทำให้ข้าพเจ้ารู้จักผักป่าหลายชนิด ที่มีรสชาติอร่อย และมีคุณค่าทางอาหารสูง เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ว่าจะกินซึมบากวี วงเล็บเปิด ต้นพืชที่เป็นดอกไม้ป่า คนเกาหลีจะชอบเอารากและใบมารับประทาน วงเล็บปิด อย่างไรให้ได้รสชาติอันแสนพิเศษของมัน เราสามารถผสมมันเข้ากับโกจูกัง วงเล็บเปิด ซอสพริกเกาหลี วงเล็บปิด และใส่ลงไปในชามบิบิมบับ วงเล็บเปิด ข้าวคลุก หรือข้าวยำเกาหลี วงเล็บปิด มันจะมีรสชาติที่พิเศษมาก เวลากินซึมบากวี เราต้องตักใส่ปาก และกั้นหายใจเอาไว้สักครู่ เพราะนั่นคือเวลาที่รสขมจะจางหายไป และรสอื่นจะออกมา ข้าพเจ้าเคยชอบปีนป่ายต้นไม้ด้วย ส่วนใหญ่แล้วข้าพเจ้าจะปีนขึ้นลงต้นเกาลัดขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีอายุประมาณสองร้อยปีที่อยู่ในบริเวณลานบ้านของเรา ข้าพเจ้าชอบทิวทัศน์ที่มองจากกิ่งบนของต้นไม้ ข้าพเจ้าสามารถมองเลยออกไปจากประตูทางเข้าหมู่บ้านด้วย เวลาที่ข้าพเจ้าอยู่บนต้นไม้ ข้าพเจ้าจะไม่อยากลงมาข้างล่างเลย จนบางครั้งจะอยู่บนต้นไม้จนค่ำ แล้วพี่สาวคนที่สามก็จะออกมาจากบ้าน ส่งเสียงโวยวายว่ามันอันตรายแค่ไหน และพยายามเอาตัวข้าพเจ้าลงมาข้างล่าง ยงเมียง ลงมาเถอะ พี่สาวของข้าพเจ้าตะโกน ดึกแล้วนะ ต้องเข้าบ้านแล้วล่ะ จะได้ไปนอน ถ้าง่วงผมนอนบนนี้ก็ได้ ไม่ว่าพี่สาวจะพูดอย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าได้แต่นั่งนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อนอยู่บนกิ่งต้นเกาลัด จนพี่สาวของข้าพเจ้าเริ่มอารมณ์เสีย และร้องตะโกนว่า เฮ้ เจ้าลิง ลงมาเดี๋ยวนี้ บางทีอาจเป็นเพราะว่าข้าพเจ้าเกิดปีวอก ข้าพเจ้าจึงมีความสุขกับการปีนป่ายต้นไม้เป็นอย่างมาก เวลาที่ลูกเกาลัดที่มีหนามห้อยอยู่เป็นพวงตามกิ่ง ข้าพเจ้าจะเลือกกิ่งที่หัก แล้วกระโดดขึ้นลงเพื่อให้มันร่วงลงมา ข้าพเจ้าจำได้ว่ามันสนุกมาก ข้าพเจ้ารู้สึกเสียดายแทนเด็กสมัยนี้ที่ไม่ได้เติบโตขึ้นในชนบท และไม่มีประสบการณ์อันแสนสนุกแบบนั้นนกที่กำลังบินไปอย่างเสรีบนท้องฟ้า ก็ทำให้ข้าพเจ้าอยากรู้อยากเห็นด้วยเช่นกัน นานๆครั้งจะมีนกที่สวยงามมากเป็นพิเศษบินผ่านมา ข้าพเจ้าจะศึกษาทุกอย่างเท่าที่ทำได้เกี่ยวกับนกเหล่านั้น สังเกตว่าตัวผู้มีลักษณะเช่นไร และตัวเมียมีลักษณะอย่างไร ในสมัยนั้นไม่มีหนังสือใดที่ให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ ไม้พุ่ม และนกข้าพเจ้าจึงต้องพิจารณาด้วยตนเอง บ่อยครั้งที่ข้าพเจ้าไม่ได้กินข้าว เพราะเอาแต่ปีนไปตามภูเขา เพื่อสำรวจหาสถานที่ที่บรรดานกอพยพบินไป มีอยู่คราวหนึ่ง ข้าพเจ้าปีนขึ้นลงต้นไม้ทุกเช้าและทุกเย็น อยู่หลายวัน เพื่อเฝ้าดูรังนกกางเขน ข้าพเจ้าอยากรู้ว่าเจ้านกกางเขนวางไข่อย่างไร จนท้ายที่สุด ข้าพเจ้าก็ได้เห็นนกกางเขนวางไข่ แถมยังกลายเป็นเพื่อนกับมันไปด้วยสองสามครั้งแรกที่นกกางเขนเห็นข้าพเจ้า มันจะส่งเสียงดุ และร้องโวยวายใส่ พอครั้งหลังๆข้าพเจ้าสามารถเข้าใกล้มันได้ และมันก็นิ่งอยู่อย่างนั้น นอกจากนี้พวกแมลงในบริเวณนั้นก็เป็นเพื่อนของข้าพเจ้าด้วย ทุกปีในช่วงปลายฤดูร้อน จักจั่นเสียงใสจะร้องเพลงอยู่ตามกิ่งต้นพลับ ซึ่งอยู่ห่างจากห้องของข้าพเจ้าเพียงแค่เอื้อม ทุกฤดูร้อนข้าพเจ้าจะรู้สึกมีความสุขมาก เมื่อเสียงจักจั่นประเภทอื่นที่ส่งเสียงดังระงม และสร้างความรำคาญตลอดฤดูร้อนได้หยุดลงฉับพลัน และแทนที่ด้วยบทเพลงของจักจั่นเสียงใส เสียงของมันทำให้ข้าพเจ้ารู้ว่า ไม่ช้า ฤดูร้อนชื้นก็จะผ่านไป ฤดูใบไม้ร่วงอันหนาวเย็นก็จะเข้ามาแทนที่ เสียงของมันดังคล้ายซูลูซูลู เมื่อไรก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ยินเสียงจักจั่นเสียงใสร้อง ข้าพเจ้าจะมองขึ้นไปยังต้นพลับ และคิดว่ามันก็ต้องอย่างนี้แหละ ตราบใดที่มันยังร้อง มันก็ต้องส่งเสียงจากที่สูง เพื่อให้ทุกคนในหมู่บ้านได้ยินและสุขใจ ถ้ามันร้องอยู่ในรู ใครจะได้ยินล่ะ ไม่ช้า ข้าพเจ้าก็เข้าใจว่าทั้งจักจั่นฤดูร้อน และจักจั่นเสียงใส ต่างก็ร้องเพื่อหาคู่ ไม่ว่าจะเสียงมิ้ง หรือซูรูซูรู ต่างก็เป็นการส่งเสียงเพื่อดึงดูดคู่ทั้งนั้น ครั้นข้าพเจ้ารู้เช่นนี้ ข้าพเจ้าก็อดหัวเราะไม่ได้ทุกครั้ง ที่ได้ยินแมลงตัวหนึ่งเริ่มส่งเสียง นั่นแน่ พวกเจ้าอยากได้รับความรักละสิ งั้นร้องไปเถอะ ขอให้เจอคู่ดีๆนะ ข้าพเจ้าเรียนรู้ทีละเล็กละน้อย ที่จะเป็นมิตรกับทุกสิ่งในธรรมชาติ ในแบบที่เราสามารถแบ่งปันทุกสุขในใจแก่กันและกันได้ ชายฝั่งทะเลเหลืองอยู่ห่างจากบ้านของเราไปประมาณสี่กิโลเมตร ซึ่งใกล้มากพอที่ข้าพเจ้าจะมองเห็นมันได้ไม่ยาก จากที่สูงบริเวณใดก็ได้ ใกล้บ้านของเรา มีหนองน้ำตามลายทางไปจนถึงทะเล และมีลำธารเล็กๆเชื่อม ข้าพเจ้ามักขุดรอบๆหนองน้ำแห่งหนึ่ง ที่มีกลิ่นของน้ำขัง เพื่อจับปลาไหลและปูแสม ข้าพเจ้าจะคุ้ยหาตรงโน้นบ้าง ตรงนี้บ้าง เพื่อจับสัตว์น้ำชนิดต่างๆ ทำให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ว่า สัตว์น้ำแต่ละชนิดอาศัยอยู่ที่ใดบ้าง โดยธรรมชาติ ปลาไหลไม่ชอบปรากฏตัวให้ใครเห็น มันจะซ่อนตัวยาวๆของมัน ตามรูปู หรือที่ที่มีลักษณะคล้ายกันนี้ แต่บ่อยครั้งที่มันลงไปในรูไม่มิด ปลายหางของมันจึงมักจะโผล่ออกมา ทำให้ข้าพเจ้าสามารถจับมันได้อย่างง่ายดาย แค่จับหางแล้วดึงตัวมันออกมาจากรู วันไหนที่เรามีแขกมาที่บ้าน และอยากกินปลาไหลนึ่ง จึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับข้าพเจ้าที่จะวิ่งไปกลับหนองน้ำ ด้วยระยะทางสามไมล์ และนำปลาไหลกลับมาสักห้าตัว ระหว่างปิดเทอมภาคฤดูร้อน ข้าพเจ้ามักจับปลาไหลได้วันละมากกว่าสี่สิบตัวเสมอ แต่มีงานอยู่อย่างหนึ่งที่ข้าพเจ้าไม่ชอบทำ นั่นก็คือการเลี้ยงวัว บ่อยครั้งคุณพ่อของข้าพเจ้าบอกให้ไปเลี้ยงวัว ข้าพเจ้าจะจูงวัวไปยังทุ่งหญ้าในหมู่บ้านข้างเคียง ผูกมันไว้ที่นั่น จากนั้นก็จะวิ่งไปที่อื่น แต่ครู่เดียวข้าพเจ้าก็เริ่มเป็นห่วงเจ้าวัวเหล่านั้น พอเหลียวกลับมามอง ข้าพเจ้ายังเห็นมันยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ตรงที่ข้าพเจ้าผูก มันจะอยู่ตรงนั้น ครึ่งวัน ร้องมอมอ รอให้คนเอาอาหารมาให้ การได้ยินเสียงวัวร้องมอมอแต่ไกล ทำให้ข้าพเจ้าอดรู้สึกสงสารวัวไม่ได้ พลางคิดว่า เราจะทำยังไงกับเจ้าวัวพวกนี้ดีนะ ท่านคงจะพอนึกออกว่า ข้าพเจ้ารู้สึกอย่างไร ที่ละเลยเสียงร้องของเจ้าวัว เมื่อข้าพเจ้ากลับมาหาเจ้าวัวพวกนี้ตอนค่ำ มันก็ยังไม่แสดงอาการโกรธเคือง หรือพยายามจะเอาเขามาขวิดข้าพเจ้า ตรงกันข้าม มันกลับดูดีใจเสียอีกเมื่อเห็นข้าพเจ้า สิ่งนี้ทำให้ข้าพเจ้าตระหนักได้ว่า ทัศนคติต่อเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตคนคนหนึ่ง ควรจะเป็นเหมือนกับทัศนคติของวัว นั่นคือ เมื่อเรารอคอยโอกาสที่ดีด้วยความอดทน สิ่งที่ดีก็จะมาสู่เรา ที่บ้านของเรามีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้ารักมันมาก มันเป็นสุนัขแสนรู้ พอได้เวลาที่ข้าพเจ้าต้องกลับจากโรงเรียน มันจะวิ่งไปหา ตั้งแต่ข้าพเจ้ายังห่างจากบ้านอีกไกลโข เมื่อพบข้าพเจ้า มันจะแสดงอาการดีใจมาก ข้าพเจ้าจะใช้มือขวาลูบมันเสมอ ถ้ามันบังเอิญวิ่งมาทางด้านซ้ายของข้าพเจ้า มันจะอ้อมมาทางขวา เอาหน้าของมันมาถูข้าพเจ้า เพื่อขอให้ข้าพเจ้าลูบคลำมัน ข้าพเจ้าก็จะใช้มือขวาลูบที่หัวและหลังของมัน ถ้าข้าพเจ้าไม่ทำ เจ้าสุนัขก็จะครวญคราง แล้ววิ่งวนไปรอบๆตัวข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้าเดินไปตามถนน ไอ้ตัวแสบ ข้าพเจ้าจะพูดแบบนี้ เจ้ารู้จักความรักละสิ ชอบความรักไหม สัตว์ก็รู้จักความรัก คุณเคยเห็นแม่ไก่ นั่งกกไข่จนไข่ของมันฟักออกมาเป็นตัวไหม แม่ไก่จะลืมตาอยู่ตลอดเวลา และกระทืบเท้า เพื่อไม่ให้ใครเข้าใกล้มัน ข้าพเจ้าจะเดินเข้าออกเล้าไก่ ทั้งที่รู้ว่าทำให้แม่ไก่โกรธ พอข้าพเจ้าเข้าไปในเล้าไก่ แม่ไก่จะชูคอขึ้น และพยายามขู่ข้าพเจ้า แทนที่ข้าพเจ้าจะถอยออกมา ข้าพเจ้าจะทำท่าขู่แม่ไก่บ้าง หลังจากที่ข้าพเจ้าเข้าไปในเล้าไก่อีกไม่กี่ครั้ง แม่ไก่จะแสร้งทำเป็นไม่เห็นข้าพเจ้า แต่มันยังคงทำขนพองและกางกรงเล็บของมันที่ทั้งยาวและคม ดูเหมือนมันอยากโถมเข้ามาโจมตีข้าพเจ้า แต่มันขยับตัวออกไปไม่ได้ เพราะต้องกกไข่ แม่ไก่จึงจำต้องนั่งอยู่ที่เดิมด้วยความทุกข์ใจ ข้าพเจ้าจะเข้าไปใกล้ๆแม่ไก่ แตะขนของมัน แต่มันไม่ขยับตัวแต่อย่างใด ดูเหมือนแม่ไก่ตั้งใจจะไม่ลุกไปไหน จนกว่าไข่ของมันจะฟักเป็นตัว ถึงแม้จะมีใครมาถอนขนออกจากอกของมันหมด มันก็ยอม เพราะแม่ไก่หวงไข่ของมันมากด้วยความรัก แม่ไก่จึงมีอำนาจมากพอที่จะกันไก่ตัวผู้ไม่ให้ทำอะไรตามอำเภอใจ แม่ไก่มีอำนาจควบคุมเหนือทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ผืนฟ้า เหมือนมันจะบอกว่า ฉันไม่สนว่าเธอเป็นใคร ทางที่ดีอย่ามายุ่งกับไข่พวกนี้ก็แล้วกัน ยังมีตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความรักอีก ตอนที่แม่หมูให้กำเนิดลูกหมู ข้าพเจ้าคอยเดินตามแม่หมูเพื่อจะดูตอนที่มันออกลูก ขณะที่แม่หมูออกลูก แม่หมูจะเบ่ง พร้อมกับแผดเสียงอันดังออกมา ลูกหมูจะหล่นลงบนพื้น พอแม่หมูร้องเสียงดังอีกครั้ง ลูกหมูตัวที่สองก็จะคลอดออกมา สุนัขและแมวก็เหมือนกัน ข้าพเจ้ามีความสุขมาก เมื่อเห็นลูกสัตว์ตัวเล็กๆ ที่ยังไม่ลืมตาได้ออกมาสู่โลก ข้าพเจ้าอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างมีความสุข ในทางตรงข้าม เวลาเห็นสัตว์ตาย ข้าพเจ้าจะรู้สึกทุกข์ใจยิ่งนัก ห่างจากหมู่บ้านไปเล็กน้อย มีโรงฆ่าสัตว์อยู่แห่งหนึ่ง พอวัวเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์ คนเชือดจะโผล่มาจากไหนไม่รู้ และทุบวัวด้วยค้อนเหล็กที่มีขนาดใหญ่เท่าแขนคน วัวจะล้มลง ต่อมามันจะถูกถลกหนังและตัดขา แต่มันยังไม่ตายสนิท แม้ว่าขาจะถูกตัดออกไปแล้ว แต่ท่อนขาที่เหลือติดกับตัวยังสั่นระริก เวลาที่ข้าพเจ้าเห็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าอดน้ำตาไหลไม่ได้ และร้องไห้เสียงดัง ตั้งแต่เป็นเด็ก ข้าพเจ้ามีลักษณะพิเศษบางอย่าง ข้าพเจ้าสามารถรู้เรื่องที่คนอื่นไม่รู้ เหมือนกับว่าข้าพเจ้ามีความสามารถเหนือธรรมชาติติดตัวมา ถ้าข้าพเจ้าบอกว่าฝนจะตก ไม่นานฝนก็ตก บางทีเวลาที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ที่บ้าน และพูดขึ้นมาว่า วันนี้ชายชราคนนั้นๆ ที่หมู่บ้านข้างเคียงไม่ค่อยสบาย มักจะถูกต้องเสมอ ตั้งแต่อายุได้แปดขวบแล้วที่ข้าพเจ้าเป็นที่รู้จักในนามยอดนักเลือกคู่ แค่ดูภาพของว่าที่เจ้าสาวและเจ้าบ่าว ข้าพเจ้าก็สามารถบอกทุกสิ่งทุกอย่างได้ ถ้าข้าพเจ้าพูดว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ดี แต่ทั้งคู่ยังคงดึงดันที่จะแต่งงานกัน สุดท้ายคู่นี้ก็ลงเอยด้วยการเลิกลากันในภายหลัง ในวัยเก้าสิบ ข้าพเจ้าก็ยังทำแบบนี้อยู่ และเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าแค่มองดูลักษณะการนั่งหรือหัวเราะของคน ก็สามารถบอกได้ว่าคนผู้นั้นเป็นอย่างไร ถ้าข้าพเจ้าเพ่งกระแสจิต ข้าพเจ้าจะสามารถบอกได้ว่าในเวลานั้นๆ พี่สาวของข้าพเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ดังนั้นแม้ว่าพี่สาวจะชอบข้าพเจ้า แต่ก็จะรู้สึกกลัวข้าพเจ้าด้วยเหมือนกัน เพราะพี่ๆรู้สึกว่าข้าพเจ้ารู้ความลับ ดูเหมือนข้าพเจ้าจะมีพลังเหนือธรรมชาติจนน่าอัศจรรย์ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไรเลย เพราะแม้แต่มดที่เรามักคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไร ยังบอกเราได้ว่าฤดูฝนกำลังจะมาเยือน และจะอพยพไปอยู่ในที่แห้ง มนุษย์ที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ควรจะสามารถบอกได้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร เราสามารถบอกได้ว่ากระแสลมจะพัดไปในทิศทางใด โดยการสังเกตรังนกกางเขน นกกางเขนใช้จะงอยปากคาบกิ่งไม้เล็กๆ มาสานเข้าด้วยกันอย่างซับซ้อน จากนั้นก็จะคาบดินโคลนมาฉาบทั้งด้านบนและด้านล่าง เพื่อเวลาฝนตก น้ำจะได้ไม่ซึมผ่านเข้ามาในรัง นกกางเขนจะเรียงปลายของกิ่งไม้ให้หันไปทิศทางเดียว เหมือนกับรางน้ำฝนบนหลังคาทำให้น้ำฝนไหลไปในทางเดียวกัน แม้แต่นกกางเขนยังมีปัญญาเช่นนั้นเพื่อเอาชีวิตรอด แล้วไม่ใช่เรื่องธรรมชาติหรอกหรือที่มนุษย์จะมีความสามารถเช่นเดียวกันนี้ ถ้าข้าพเจ้าไปตลาดวัวกับท่านพ่อ บางทีข้าพเจ้าจะพูดว่า พ่อครับ อย่าซื้อวัวตัวนั้นนะครับ วัวที่ดีต้นคอต้องดูดี และกีบเท้าหน้าต้องแข็งแรง เนื้อสะโพกและหลังต้องแน่น แต่วัวตัวนี้ไม่เป็นแบบนั้น และไม่ต้องสงสัยเลยว่าวัวตัวนั้นจะขายไม่ได้ แล้วพ่อก็ถามข้าพเจ้าว่า เจ้ารู้เรื่องพวกนี้ได้อย่างไง ข้าพเจ้าตอบท่านไปว่า ผมรู้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ว แน่นอนว่าข้าพเจ้าไม่ได้หมายความจริงจังตามนั้น ถ้าเรารักวัว เราจะรู้เรื่องของมันได้มาก พลังที่มีอานุภาพมากที่สุดในโลกคือ พลังแห่งความรัก และสิ่งที่น่าเกรงขามที่สุดคือ การรวมเป็นหนึ่งระหว่างจิตใจกับร่างกาย ถ้าเราอยู่เงียบๆและเพ่งที่จิต จะมีที่แห่งหนึ่งลึกลงไปซึ่งจิตสามารถพักอยู่ได้ เราต้องปล่อยจิตของเราให้ไปยังสถานที่แห่งนั้น เวลาที่เราวางจิตของเราไว้ในที่แห่งนั้น และเข้านอน พอตื่นขึ้น เราจะมีความรู้สึกที่ว่องไวต่อสิ่งรอบข้างเป็นอย่างมาก และนั่นเป็นเวลาที่เราควรจะขับไล่ความคิดแปลกปลอมทั้งหมดออกไป และจดจ่ออยู่กับความรู้สึกตัว แล้วเราจะสามารถสื่อสารกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ ถ้าไม่เชื่อก็ลองทำดูเดี๋ยวนี้ สิ่งมีชีวิตแต่ละสิ่งในโลก พยายามจะเชื่อมโยงตัวมันเองเข้ากับสิ่งที่ให้ความรักกับมันมากที่สุด ฉะนั้นหากเรามีบางสิ่งที่เราไม่ได้รักอย่างแท้จริง ความเป็นเจ้าของหรือการครอบครองของเราก็เป็นสิ่งจอมปลอม และเราจะถูกบังคับให้ต้องวางมือจากมัน